สวัสดีครับพี่น้องไปครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะนะครับทางออนซอนทีวี PSI ช่องหนึ่งหนึ่งสองครับพี่น้องครับเมื่อนี้บ่าวสถาพรสีผ้าเลาะนะครับเบิ่งเรื่องเล่าความเป็นอยู่ การคล่องตนคล่องตัวครับพี่น้องครับอยู่แบบใด อยู่กับธรรมชาติแบบใดครับสิพ่ออยู่พ่อกินบ่ต้องไปดิ้นรนนะครับ อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทย เมืองที่สร้างความวุ่นวายรถกระติดครับพี่น้องครับนะครับมาเบิงปราดของ อ่าชาวบ้านที่ยึดตามห้อย รัชกาลที่เก้าครับพี่น้องครับองค์พ่อหลวงของเฮาผู้ที่ เฮ็ดให้ทุกคนนะครับพ่ออยู่พ่อกินปลูกนั่นปลูกนี่ ในน้ำมีปลาอ่าคางสาก็มีผักมีซีใบต่างๆครับพี่น้องครับมีของอยู่ของกินปลูกย่างละเล็กย่างละน้อยครับพี่น้องครับ มาเบิ้งครับมื้อนี้ครับบ่าวสถาพรสิพาไปเบิ้งนะครับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินนะครับ อของคุณพ่อเค้นด้วนบุตรโมบ้านหนองบัวบานตำบลทรายมูลอำเภอนาพองจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่ง เพิ่นเป็นหมอดินอาสา นะครับและก็ปราชญ์ชาวบ้าน พาพี่น้องป้องไป นะครับ เฮ็ดกิจกรรมเฮ็ด เรื่องเล่าต่างๆครับพี่น้องครับ เรื่องเล่าอีหยังแหน่เฮากะสิย่างไปเบิ่งนำกันกับบ่าวสถาพรคนมักเลาะ ออนซอนทีวี PSI ช่องหนึ่งหนึ่งสองเด้อครับพี่น้อง <laughs> ไปย่างเลาะพี่น้องครับย่างเลาะนำกันครับอันนี้ผวนเบิ่งครับเอ้ยพุ่น นี่ก็ นะครับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ไส้เดือนนะครับเพื่อการจัดการ ของเสียและเพิ่มมูลค่า ค่ามูลสัตว์ครับพี่น้องครับนี่เห็ดมูลไส้เดือน เดี๋ยวเราค่อยมาครับอีพอเข็นด่วนกันแล้วกัน ไปย่างหาเจ้าของครับโอ้ยทั้งปลูก นะครับผักขี้เหล็ก นะครับปลูกไม้แดง อ่า นะครับนี่ครับ นี่ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินครับนายเคนด้วนบุตรโม บ้านหนองบัวบานหมู่ที่ห้าตำบลทรายมูลครับ ทางนี้ก็เป็นศูนย์เครือข่ายศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอนาพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ชื่อศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ ทางการเกษตรหนองบัวบานครับคุณ อ่าผักครับมะเขีย บักเอือบักพริกครับพี่น้องครับ ผลบุตรโม ผลบักม่วงกับเอ้ยดกบักม่วงปลอดสาร อ่อนซ่อนครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนหลาย ผล ผัก อืม เบ้ยสุนีบ่ใส่ ปุ๋ยเคมีครับปุ๋ยชีวภาพทั้งนั้นนะครับ ผลบักบวบครับพี่น้องครับ อ่า อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับบักฮุงพวน พวนครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนหลายพวนผัก ครับ ผักหวานต้นใหญ่ครับได้ขึ้นง่อยเอา อันนี้มะขามแปรครับหรือว่ามะขามเทศ อ่า นะครับ อันนี้ต้นพะยุงครับพี่น้องครับพะยุงนี่พะยุง อ่า พะยุงครับ เดี๋ยวเขาสิเขาสิเลาะไป ไปสอบถามนะครับ เขาสิเลาะไปสอบถามคุณพ่อเค้นด่วนนะครับ อ่าเกี่ยวกับ การสร้างอาณาจักรความเป็นอยู่ ของอยู่ของกินนะครับอยู่แบบพอเพียง นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องช่วงนี้ พักฟังสิ่งดีจาก แล้วก็ชมรายการดีๆจากทางรายการกันแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับพักแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้ออ่าจากหน่อยผมสีผ้าไปกับช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับทางออนซอนทีวีพี่ไอจานดำนะครับช่องหนึ่งหนึ่งสองร่วมเดินทางเลาะน้ำกันครับ อ่า ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพตราพระจันทร์ยิ้มไม่ได้เป็นชาพระจันทร์ยิ้มกาแฟพระจันทร์ยิ้ม ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มแล้วก็เรื่องราวของสบู่ฟอกหน้าให้ขาวนวลเนียนตราพระจันทร์ยิ้มและก็สบู่ฟอกกายหอมอบอวลโดยธรรมชาตินะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับพี่น้องครับ ตราพระจันทร์ยิ้มครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งดีที่เลาะน้ำกันกับบ่าวสถาพรปะ พยายามอีพอเข้นด่วนครับพี่น้องครับ สวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมาเยี่ยมมายาม บ่าวสถาพรคนมักเลาะนะครับเออ
ไปจังไดมาจังไดเนาะเนาะ
มาเลาะครับพ่อมื่อนี้
เจ้
มาสอบถามเกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้อยู่หม่องนี้
ครับ
อีพอเข้นด่วนเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้เฮ็ด
คุณพ่อ
หลายแนวอยู่เฮ็ดแนวกินได้เฮ็ดเป็น ธนาคารอาหาร
ธนาคารอาหาร
ครับ
โอ้ธนาคารอาหาร
ปลูก ปลูกผักปลูก
เออ ปลูกผักปลูกมี
ปลูกผักปลูกไอ้หมากไม้พวก พวก หมากสนหมากอิหยังนั่นละ
อืม
เออเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงไก่
เนี่ย
เออพ่อได้กินได้หยัง
ครับพ่อเหลือกินก็ขาย
เออเออเลี้ยงกินก็ให้พี่ให้น้องแจกพี่แจกน้องก็เลี้ยงก็ขายเป็นรายได้เสริม
เออ
แนวสิ่งที่บ่มี
ครับ
เออ
แล้วยุบบงนี้ทั้งหมดนี่หน้าที่จากไรครับพ่อ
สิบสี่ไร่ครับ
สิบสี่ไร่
สี่ไร่สิบสี่ไร่สองงาน
เฮาเฮาแบ่งส่วนจังไหนครับ
แบ่งส่วนปลูกข้าวเก็ด เก็ดไร่ ออกจากหันก็เป็นบ่อสองไร่ออกจากหันก็เป็นปลูกพืชผักสวนครัวปลูกไม้ยืนต้น
อืม
ไม้สูงไม้ต่ำ
ครับ
เอ่อไม้แปรรูปก็ได้ เพราะเพราะว่าไม้ซุมนี่เป็นไม้ฟืนไม้เอียงเพราะไม้ ไม้เศรษฐกิจมันมันเฮ็ดไปบ่ได้แล้วก็ครับซุมื้อนี้
ครับ เฮ็ดอยู่นี่ทั้งหมดนี่สิบสี่ไร่เฮ็ดนำกันจักคน
เออสองคนกับยายกับยาย
สองคน ครับยายใด
ครับยายได้สอง
โอ้ย แล้วก็ตอนนี้อีพอเข็นด่วนนี่ อ่าเข้าไปร่วมกลุ่มกับหน่วยงานราชการนี่ที่เขาแต่งตั้งออกมานี่มีจักกลุ่มครับ
มีมีกลุ่มหมอดินครับกลุ่มหมอดินกับกลุ่มเกษตร
หมอดินอาสา เออ
กับไอ้ เกษตรอาสาประจำหมู่บ้าน
ครับ
ครับเออ นี่แหละที่ได้ด้านเกษตร นั่นนะกลุ่มกลุ่มที่ได้เข้าไป
ครับ
เรียนรู้เยอะนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตำแหน่งกับเป็น หมอดินอาสาประจำตำบล
อืมหมอดินอาสาประจำตำบล
เออก็เลยเป็นประธานเครือข่ายของสปก
นะครับ
เออเป็นประธาน เออสปกเครือข่ายของอำเภอน้ำพองครับ
ครับ โอ้ถือว่าเครือข่ายไง
ครับ
แล้วก็แต่ละมือแต่ละอย่างก็มีการมาอบรม
ครับ
ยินข่าวว่ามือหนึ่งวันที่สามสิบก็มาอบรมอยู่นี่
ครับครับผมว่า
เขาไปส่งเขาพิษเฮียนบัดนี้
เออคุณเขาเนี่ย
อ่าไปส่งให้คนงานแก่เขาอยู่เฮียนบ่าวถาพร
<laughs>
อ่าแม่กับลูกกองเขาเอาแม่มามาส่งเฮียนพ่อใหญ่เคน
เอาบ่เป็น บ่เป็น เออ
ห้อยข่อยว่าคนละผิดเฮียนแล้วอันนี้แนวกินกับบ่อึดดอก
เออ
อ่าส่งเขากองว่านี่
ครับครับครับ
พ่อใหญ่เคนรองเขาเจ้าว่า
เออ
บ่แม่นว่าแม่นเคนด่วนบ่เนาะท่าน
เออ
<laughs> เลยถามพ่อใหญ่ยศวิน
ครับครับครับ
เขาเลยบอกว่านี่ มื้อนั้นวันที่สามสิบมาจากคนครับ
มา เฉพาะพอเขามาอบรมสามสิบห้าคน
สามสิบห้าคน
เออเจ้าหน้าที่ฝ่ายทางการก็มาพวกชมสร้าง ชลประทานจังหวัด
ครับ
เออแล้วก็ผู้ช่วยชลประทาน เออ หัวหน้าฝ่ายจังหวัด
ครับ
มามือนั่นเอือแล้วก็ปลัดอำเภอ
อ ม ปลัดกันมา
ครับปลัดอำเภอก็มา
โอ้
ก็พวกเกษตรอำเภอ
ครับ
แล้วก็ หัวไอ้ผู้อำนวยการอำเภอก็มาไอ้ผู้อำนวยการเกษตรอำเภอก็มา
อืม โอ้ผู้อำนวยการเกษตรอำเภอเกษตรอำเภอก็มาหมด
มา
นะครับ
ครับผมมาพบปะพี่น้องเขามาอบรมละ
อืม แล้วส่วนที่ตายก็เห็นพอเฮ็ดหยังกัน
ไอ้นี่เป็นอาหารสัตว์ครับผม
มัน อาหารสัตว์
อาหารงัว
โอ้เอามันมันมันเส้นมาตั้งแหงนี่
อาหารเสริม มันเสร็จอาหารเป็นอาหารเสริม
ว่าคันไปเลาะเบิ่ง งัวแล้ว
ครับ
งัวแดง
ครับครับ
อ่าก็ พ่อก็เลยสับมัน
ไอ้สับมัน
ฟานมันแล้วก็ตากแห้งไว้แล้วให้มันกินอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริม
อ
ครับ คืรับครับ
ม เอาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่นี่ มันเส้นครับ ตากแห้งไว้พุ่น ตากแห้งไว้พุ่น ครับ นี่คือมันเส้นครับพี่น้องครับมันเส้น ตากแห้งไว้ไว้ให้งัว อ่า นะครับ อันนี้ไม่ฮอดกล้วยบัดนี้ครับพี่น้อง กล้วยก็มีบัดนี้กล้วยโอ้ยใหญ่ครับอีดีกล้วยขนาดเออ
เออ เอาไปกินน้ำเอาไปกินน้ำ
เออ เออนะครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
บัดนี้นะครับเฮาสิจักหน่อยเฮากินกล้วยแล้วเฮาสิย่างเลาะนะครับ
ไปเบิ่งหวก
ไปเบิ้งนั่นเบิ้งนี่เออ
เบิ่งหวกเบิ่งกบ
ครับ เดี๋ยวผมกินกล้วยข้าวก่อนครับ เอาแห้งก่อนอืม มานี่มือเจ้าของกินครับพี่น้องครับ เห็นไอ้พอเค้นด้วน เป็นหมู่เดียวกันกับพี่เค้นครับพี่น้องครับตอนนี้เขาออกอากาศทางออนซอนทีวี พี่ไอช่องหนึ่งหนึ่งสอง เรื่องกล้วยกล้วย มดแดงกันไหลกัดผมแล้วครับ เพิ่นเลี้ยงความมดแดง
แล้วก็จะกินต้มปลากับมดแดง แม่บ้านออกมาเมื่อกี้
ครับ ไม่ผมเบิ่งอีพ่ออยู่ โดดน้ำตำๆอยู่ครับอืม ครับพี่น้องเขาจะย่างเลาะ ครับอีพ่อว่าเพิ่นเลี้ยง เอียงเนี่ยทั้งหวกก็เลี้ยงหวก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 เรียกว่าลูกออสครับพี่น้องครับลูกออสกบนะครับไป ย่างก็อีพ่อบ่พ่อย่าง อีพ่อข่อยก็สูงสูงครับ อืม สูงขาวโป่งคือจังบ่าวสาวพ่อน ป้าต้นไม้ต้นนี้ต้นยังพอนี่
ต้นพะยอมครับต้นพะยอม
พยอมลืมนาน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วหลายปีใครแม่งขายต้นนี้พอจักบาทเนี่ย
โอ้ก็ตกเข้าไปหลายหมื่นบาทครับ
โอ้ สี่หมื่นแล้วพอ
ประมาณสี่หมื่น
ประมาณสี่หมื่นโอ้เงินสี่หมื่นตัวนี้คันปลูกจัก ร้อยต้นนะพอเนาะ
ร้อยต้นครับ
เอออันอันนี้คือ
ลูกออด
ลูกออสอืมนี่ครับบ่อลูกออสครับพี่น้องมาเบิ้งคน ลูกออสหรือว่าหวกครับพี่น้อง ครับ ลูกออสครับพี่น้องบ่อลูกออสครับ ลูกออสหลายนะครับ โอ้มันธรรมดาครับพี่น้อง นี่ครับถือว่าเป็นบ่อ นะครับเป็นโรงเรือน ลูกออดต่างๆครับพี่น้องครับ โรงเรือนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ้ง นำกันครับ อืม
แม่พันธุ์
โอ้นี่แม่พันธุ์ที่พอ
ครับแม่พันธุ์
โอ้แม่พันธุ์กบครับ พ่นครับพี่น้อง พอจับมาบนนะครับ จับตัวมาบนนะคุณ โอ้โอ้แม่พันธุ์ นี่นี่ครับนี่พอจับเบิ้งครับนี่
นี่ไข่ และฝนตก
ไข่
ก็เริ่มออก
ไข่เต็มท้องแล้วอืม
ท้องแล้วครับเลย
คุณครับ แม่พันธุ์แม่พันธุ์โอ้ นะครับแม่พันธุ์หลายผลเต็มเลย นี่บ่อแม่พันธุ์ครับพี่น้องครับ แม่พันธุ์ นี่โตอ้วนพี่พี่
พอพันธุ์ด่านนี้
วันนี้วันนี้พ่อพันธุ์วันนี้ เอ๊ะพ่อพันธุ์วันนี้
พ่อพันธุ์เป็นอย่างเพราะว่ามันผสมพันธุ์
เดี๋ยวผสมพันธุ์กันอืม
หน้าฝน
ครับ นี่ครับ บ่อพ่อพันธุ์บู๊ยพุ่น ครับ
พ่อพันธุ์ ตัวหน่อยตัวนี้
พุ่นครับพ่อพันธุ์ครับ ตัวน้อยตัวใหญ่โอ้ย ครับโดดจ้างจ้างพุ่น ธรรมดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับ มันมักเล่นน้ำมักซอกเดือบ อันนั้นฝาปิดอยู่ในอันอัน กระเบื้องนี่แม่นหมดแต่พอ
แม่นเบิดครับ
เอ้ยอยู่นี่ประมาณจักตัวครับ
ที่นี่ประมาณห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว ขายเขาก็ขาย
ขายครับพอพันกับแม่พันธุ์
ขายขายขายจังไดพอ
ขาย คู่ละสองร้อยครับ
คู่ละสองร้อย
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอา เออ เอาจากหาคู่ ตอนนี้หาเงินก่อนครับ ทำบุญมันหมด อันนี้ลูกออด บ่อลูกออดครับพี่น้อง
บ่ไหม
เออ มาเบิ่งลูกออดน้อยบ่อไหมอันนี้เป็นเป็นป้าผักหวาน
ปลาผักหวานได้
ผักผักหวานผักหวานบ้านครับ
ผักหวานป้าแล้วมันอยู่ในสวน
ผักหวานป่าแต่มาอยู่มาอยู่บ้านซื่อๆ
มาอยู่บ้านไม่เชื่อ
เอออยู่ในป่ากับผักหวานป่า
นี่นี่ลูกวัดก็อะไรนี่
ครับ
ตัวน้อยของมัน
โอ้นี่บ่อลูกออดครับ
นี่
ครับ
ก็ได้อาหารมาเบิ่ง พอก็ได้ หามือซึ่ง
มันอยู่หามือเลยครับพ่อ
ครับหามือ
โอ้หามือ
อันนี้เป็นไป
เออ
เดี๋ยวก็ใหญ่แล้วกลางสีใหญ่
อืมเปิ่น ทางสีใหญ่
ใหญ่กว่าไก่
ใหญ่แล้วก็ขาย อันนี้อันนี้ทางนี้ก็แม่น
ไก่
อ่าฟาร์มไก่
เออ
อันนี้อันนี้ตะไคร้หอม
จะไข่หอมสำหรับไล่แมลง
เข้ามาสกัดเป็นยา
เป็นยาไล่แมลงอะไรเพลี้ยไล่หยัง
อืม อยู่ทางหนองก็เห็นอันอันหอยนั่น
เออ
หอยเชอรี่ป่ะพ่อ
หอยหอยเชอรี่ว่ามีไม่ต้องหอยโขง
หอยโข่งหอยปัง
หอยเออหอยโขงหอยปัง
โอ้เดี๋ยวฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่
เอออ๋อนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มไก่พุ่น
เออไก่ซี่
เอาอันนี้ไก่ซี่
เออไก่ซี่
เออ
อันนี้ออกมาจากไก่พระเทพเพิ่นออกมาแจกอยู่ค่ายเตรียมไก่เลย
โอ้ประเทศเพิ่นเอามาแจกอยู่ค่ายเปรมนั่น
เออเพิ่นเลยเอามา
ทหารพันดีนี่
เออ
เออ
คุณแม่
โอ้นี่
เป็นยังไง
ไก่ไก่ซี่อยู่กับแม่
เป็น
คนคน
เป็นลูกน้อยมัน
ลูกน้อยครับพี่น้องครับ นี่ คน ที่พอข่อยเลี้ยงไก่หลาย ถ้าผู้เดียวพอไก่บ้านติ
ในบ้านธรรมดาเฮา
อ๋ออันนี้ไก่บ้านธรรมดาครับพี่น้องผสมไก่ตีพร้อมนี่ ผสมไก่ตี ขังร่วมกันไปเลยเดี๋ยวจะออกลูก ออกแม่เพศลูกอืม คนครับอาณาจักรหนองครับพี่น้องครับอาณาจักรหนอง คน หนองสองไร่ ปลูกต้นไม้ต้นไร ของอยู่ของกินลงไปครับอืมครับ
ว่าหันเบิ่ง เบิ่งต่อท่านเลย
เท่าท่านที่พ่อ
หันอยู่โคกงัว
ท่านได้เบิ้งแล้ว <laughs> ผม ไปเลาะเบิ้งทุกแนวครับ ให้พี่น้องได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทาง อยากจะมาศึกษาเรียนรู้วิชาบ่แพงวิชาเนาะพ่อเนาะ
บ่ให้บ่แพงมากให้ให้ของมือเดิมหมด
อ่า ให้ข้อมูลได้หมดทุกอย่างทุกแนว
เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยัง
เออ เฮ็ดปุ๋ย
ชีวภาพ
ชีวภาพ ปุ๋ยหมัก
นั่น
นะครับ คุณ
วิธีเผาถ่านบ่ได้
วิธีเผาถ่านเขานำสมข้นไม้ อ่า ปลูก ทุกอย่างทุกแนวเอออันนี้ปลูกข่า
เบิ่งเบิ่งน้ำมัน
ปลูกหน่อไม้ครับอันนี้ปลูกไหล ไหลพันธุ์ดี
น้ำน้ำใหม่โอ้แหนงมันหมดเมื่อวานเขามาเอา
ครับ
ของเขา
โอ้
นี่ผักปลูกบ่
เออปลูกอันนั้นอันนั้นสาหร่ายยังก่อนแหนแดง
เออเนี่ยแดงพักพักจอง
แหนแดงก็มี ผักกันจอง ควร อันนี้บ่ยังพอนี่
กบคือกัน
ยังกบคือกัน
อืม
ควรควร
อืมกบคือกัน
กบคือกันครับกบคือกัน รอกบ อันนี้เป็นน้องไม้
น้ำใหม่
ช่วงนี้น้องไม้มันออกแหนงเนาะเนาะ
กินตลอดปีกินตลอดมื้อบ่มีมื้อบ่ได้กิน
ย้อนพญาเข็ดกันพญาเข็ดเนี่ยเก็บกินอยู่สันเออ
นะ
นี่ ปลาใหม่โอ้ยแหนง
นะ
อันนี้ก็ปลากล้วย
ปลากล้วย
ปลากล้วยเนี่ยครับพี่น้องอันนี้ก็บอกกบเพื่อกัน
กบคือกันละมีกบบ่หลายตัว
กบเพื่อกัน เออ ส่วนนี้ก็เป็นอันนี้หอมพันธุ์นี้ก็ต้นใหญ่เลยพอ
เนี่ยหอมพันธุ์ไอ้นั่นหอมพันธุ์อีหยังหมด
หอมฝรั่งทีนี่ กินได้ปะนี่
ได้ได้ได้คือกัน
หอมจีนครับพี่น้องครับหอมจีน
หอมจีน
มันธรรมดา ซอยใส่ลาบงัวก็ คือคือสิใหญ่ครับเนาะ อันนี้คือจุดเรียนรู้ แปลงพืชสมุนไพร นะครับ พ่นพ่น ครับ ของอยู่ของกินมากมายสมุนไพร มีเมดสุยางสุแนวครับ เบี้ยฟ้าทะลายโจร
เบี้ยฟ้าทะไลโจรอยู่ข้างหลัง
อยู่บ้านหลายๆเมีย เออ ครับ
อันนี้ทั้งหน้าเบี้ยฟ้าทะไลโจรนี่
เออเออ โอ้
เอออยู่อยู่กระถางนี่
อันพอพอปลูกยากเนาะ
บ่ได้ปลูกเนี่ย
อืมอันนั้นอันในเฮียใส่นี่ เออเกิดตลอดเออ นี่ครับ ความเป็นอยู่ก็ต้องหรูหราครับรูปแบบเชียงหน้า แต่ว่ามีความสุขบ่มีหนี้บ่มีสิน หนี้สินก็บ่มีอยู่อยู่สองเสาใส่เงินเดือนละ ห้าหมื่น เออ ประกาศคนมาใส่เงินซอยอยู่ครับเออนะครับ นี่คือ เรื่องเล่าดีๆครับพี่น้องครับเดี๋ยว นะครับ เฮาสิพักแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับอ่า พักแป๊บหนึ่ง
น้ำมือ
ให้พี่น้องนะครับอ่าไปชมสิ่งดีๆจากทางสถานี โทรทัศน์ของเฮาครับพี่น้องครับออนซอนทีวีพีไอช่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับเรื่องราวดีๆกับช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเข้าสู่ ช่วงต่อมาของรายการครับพี่น้องครับบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับยังอยู่กับคุณพ่อเขตด่วนบุตรโม่ นะครับปราชญ์ชาวบ้านหรือว่า ผู้ที่ไปเรียนแล้วก็ไปศึกษาใน อ่าเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงแล้วก็หมอดินอาสาหลายๆกิจกรรมครับพี่น้องครับได้ถ่ายทอดนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนี่แหละครับอยู่ทงอยู่ทาบรรยากาศก็ดี อ่าสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาติ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ต้นไร เพิ่นมีความสุขครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาจะมาถามเคล็ดลับกับอีพ่อเฮานะครับว่าเพิ่นอยู่แบบใดนะครับ พ่อ
ครับ
อยู่แบบนี้สำบายบ่เจ้า
สำบายครับ
เออ
อยู่แบบนี้แบบที่ว่าแบบง่ายๆเออมันบ่ได้ไป
เออ
มีเสียงอิหยังรบกวน
อืม
ถ้าเข้าไปนอนบ้าน เข้าไปมันก็เป็นหงุดหงิดเป็นนอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
เออมัน
เสียงโจเจทั้งเว้า
เทิงเว้าเทิงเสียงรถมอเตอร์ไซค์
โดยเฉพาะสมาคมเว้าพื้นกัน
บ่ได้เกี่ยวกันจุดนั้น
อืม
<laughs>
<laughs> เออ
เป็นมา
มาอยู่นี่จักปีแล้วพอ
สี่ห้าหกปีแล้ว ที่เขา
อ่าสี่ห้าหกปีก็เกือบสิสิบกว่าปีแล้วบวกกัน
เออ บวกกัน
สี่ห้า อ่าหกปีอืม
เออ
<laughs> ก็ มาอยู่นี่ แล้วก็ อยู่กับธรรมชาติคักๆมันต่อมากก็ออกกำลังกายโดยการเฮ็ดเปียก
ครับ ครับเฮ็ดงาน
อืมเฮ็ดงาน
ตื่นขึ้นมาก็ทำงาน
ตื่นตีใดพอ
ตื่นขึ้นมาธรรมดาปกติเฮานี่ล่ะหกเอ้ยช่วงตีตีห้าโมงหกหกโมงนี่ล่ะเฮาบ่ได้ฟ้าวนำเวียกนำ
อืม ตีห้าหกโมงนี่ เออ ต้องเฝ้าทำเบียก
เออ
บ่ได้บ่ได้รีดเสื้อผ้าไปตอกบัตร
บ่บ่บ่ได้ฟ้าวก็เฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยไปเมื่อยก็เซา
เออ เออ ครับ เมียก็เศร้า
อืม
เออ แล้วก็
ที่ แรกเฮ็ดก็เฮ็ดยากอยู่แล้วเพราะว่าดินมันบ่ดี
ดินบ่ดี
เออ
ดินมันเป็นจังไดครับดินทรายติ
หา มันเป็นดินทรายดินอยู่ก้นบ่อก้นหยังแล้วบ่ปลูกมันบ่งามบ่หยังก็ได้ใช้
อืมอืม
ความคิดของของกรมพัฒนาที่ดินเอาอันนั้นมาหมักเอาขี้ฝุ่นมาใส่
ครับ
เอาใบไม้มา หมักใส่กันแล้วก็ เฮ็ดปีนั้นเฮ็ดปีนี้มาดินก็พอได้ปลูกได้อยู่ได้กิน
ดินก็เลยงาม
ดินก็เลย งามเลย
อืม
เลยเลิกใส่ปุ๋ยเคมี
อืม
ใส่พวกหมู่นี้ตลอดกาล
ครับ ปุ๋ยก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองทำเอง
เออ
นำหมักรด พืชก็ทำเอง
ทำเอง
สารไล่แมลงก็เฮ็ดเอง
สารอะไรแรกก็ทำเอง
ทำเอง
ผู้ใดอยากจะ
พึ่งพึ่งพึ่งพาธรรมชาติ
อยากเออถูกธรรมชาติผู้ใดอยากมาเรียนรู้อยากจะฝึกอาชีพของเจ้าของก็มาฝึกฝึกฝนได้
ฝึกคนได้ให้ข้อมูลได้
เออ ครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็พออยู่พอกิน
ครับพออยู่พอกิน เพราะว่าเราก็บ่ได้ไปซื้อ เราสิ เฮ็ดลงทุนปลูกผักปลูกหญ้าเราก็บ่ได้ไปซื้อปุ๋ยซื้อหยังเราเฮ็ดไปแต่สิ่งที่อันนั้นเราก็บ่ได้
ครับ อืม
เสียเงินเพิ่ม ไอ้
ยามขายก็เฮาขายบ่แพงเพราะว่าเฮาต้นทุนเฮาบ่แพง
ขายขายบ่ ต้นทุนเราบ่สูงขายแบบที่ว่า
เออ
ให้เขาเจ้าอยู่ได้กินได้
ทั้ง ทั้งแจกทั้งแถมเลยอืม
เออทั้งแจกทั้งแถมอืม
ครับ โอ้ถือว่า
แบบที่ว่าเฮ็ดให้ เป็นให้ชาวบ้านได้กินนำ
ครับ
อืม
นี่แหละครับพี่น้องครับเรื่องเล่าดีๆของปราชญ์ชาวบ้านอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับพ่อหลวงของเฮานะครับ
ญาติญาติพี่น้องมายามก็บ่ได้ซื้อได้หากับข้าวกับน้ำก็ลงที่บ่อหากินที่สวนนี่แหละ
ที่สวนเก็บกินเลย
ครับ เก็บกินเลยผักก็อยู่นี่
เออ ผักก็อยู่นี่
อาหารก็อยู่นี่
อยากกินไข่มดแดงก็แง่เอาทั้งต้นผักหวาน
แย่ไปที่ป่า
อืม
นำนำต้นม่วงต้นหยัง
อืม
อืม
นะครับ
มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หยังแล้ว
มีหมดสุอย่างสุแนว
ครับมีแล้ว
บ่มีอย่างเดียวบ่มีแต่เงินไหล
เออเงินบ่หลายแต่ว่าแฮ่งสำบายบ่บ่อึดกินอึดอยากพู้นละหม้องมัน
เออ เออแต่ว่า ครับ อืม
เนาะ
ห้างเทียพี่น้องป้องปายที่ชมรายการทั้งออนซอนทีวีอยากจะมาเยี่ยมมายามอีพอเข็นดวนบุญโมกับมายามได้อยู่บ้านหนองบัวบาน
ครับครับมามาเลยครับต้อนรับได้ซุมื้อครับผม
บ้านหนองบัวบานตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นใกล้บ้านโคกสง่างูจงอางครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นะครับเอาอีพอบอกเบอร์โทรพันเนี่ย
ไอ้ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
หกสี่สองเก้า
หกสี่สองเก้า
เออ
เอาย้ำอีกรอบนึงพอ
ศูนย์แปดห้าเก้าสองศูนย์หกสี่สองเก้า
นะครับพี่น้องสามารถ โทรมาสอบถามหรือว่าจองเป็นคณะ นะครับเป็นคณะหมอลำได้ครับพี่น้องครับคณะมาศึกษาเรียนรู้หรือว่าจะส่งลูกส่งเต้ามาศึกษานะครับหลายผู้หลายคนไปกรุงเทพกรุงไทย
ครับ
กลับมา อยากจะมา พลิกผืนแผ่นดินเดี๋ยวก็มาอยู่แบบธรรมชาติ
ครับ
กลับมาเรียนรู้กับอีพอเข็นด่วนได้นะครับ เอานี่ครับเรื่องราวดีๆของปราชญ์ชาวบ้านครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับพี่น้องครับบ่าวสถาพรคนมักเลาะ เลาะมาสอบถามเรื่องราวของปราชญ์ชาวบ้านสิ่งดีๆออกเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาว ไทยพี่น้องชาวทั่วโลกครับพี่น้องครับได้ชมได้เบิ่งแง่งกันนะครับทางช่องออนซอนทีวี psi จานดำนะครับช่องหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองนะครับพี่น้องครับ ร่วมเดินทางแล้วก็เบิ่งแง่ง รายการโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพชาพระจันทร์ยิ้มกาแฟพระจันทร์ยิ้มแล้วก็เรื่องราวของยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม สบู่นะครับ หน้าขาวนะครับฟอกหน้าหน้านวลหน้าเนียนครับพี่น้องครับ ตราพระจันทร์ยิ้มพร้อมกันครับสบู่สมุนไพร ฟอกร่างกายนะครับ ดับกลิ่นกายนะครับหอมอบอวลด้วยกลิ่นธรรมชาติตราพระจันทร์ยิ้มนี่ต้องขอขอบบุญขอบคุณ คุณพ่อเค้นดวนบุญมั่วครับแต่เป็นหมู่พวกกับอีพ่อใหญ่เค้น นะครับพ่อของบ่าวถาพร บ้านน้องบัวบานขอให้คุณพ่อนะครับจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆนะครับโดยเฉพาะรวยทางด้านจิตใจนะครับผู้ใดที่อยากจะ เดินทางมาแวะเยี่ยมแวะยาม มาหาอีพ่อเค้นด่วนกับแม่ใด นะครับจะได้ของแจกของต้อนของฝากได้ฮอดความรู้นะครับเอาไปปฏิบัติใส่ในชีวิตประจำวันและก็เลี้ยงครอบครัวต่อไปขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับครับ
บัขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ